มาครับ คนสุดท้าย แม่สาวน้อยน้องจีดาภานะครับเต็มตัวรอลูกโอ้โห กรรมการพร้อมไหมครับ รอดูเล็กพริกขี้หนูนะฮะจีดาภารอตั้งแต่บ่ายถามครูเอ็กว่าจะได้แข่งตอนไหนคะแม่เอานะลูกพร้อม5 4 3 2 1 0 run แรกของหนูเริ่มลูก cutback โชว์ไป snap สวยสวย snap grab ด้วย cutback grab นะฮะ โอ้โหดูจะโชว์อะไรอีกมา front air layback นะฮะ เป็น front air นะฮะ
30 วินาที
layback cross step hang ten นะฮะ cross step ครับแล้วก็ hang ten
5
hand grab air นะฮะ
4 3 2 1
สุดยอดนะฮะ perfect run นะ โอ้